สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดี Asean นะคะ วันนี้วันศุกร์อยู่กับกระแตทิวาพรเทศทิศค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาสดกันจากสตูดิโอดาวทาวอยู่ที่สยาม Discovery นะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเวียนมาเจอกับพวกเรา แล้วก็บรรดาผู้ประกาศข่าวของ nationtv นะคะที่จะมาที่นี่กันตลอดทั้งวันด้วยค่ะ กลับมาที่เรื่องราวใน Asean ของเรากันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันก่อนเลยค่ะ กับข่าวที่กำลังเป็นกระแสสังคมในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ที่ Singapore นะคะเขาประกาศจะจัดงานสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่นอกเหนือจากประเทศไทยด้วยนะคะ งานนี้เนี่ยก็กลายเป็นข่าวคึกโครมแล้วก็ถูกโจมตีว่า Singapore กำลังจะมาแย่งวัฒนธรรม ขโมยวัฒนธรรมของเราหรือเปล่า งานนี้กระแตก็เลยเดินทางตรวจสอบถามกับผู้จัดงานเลยนะคะ ล่าสุดตัดสินใจนะคะ ยกเลิกงานสงกรานต์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะเหตุผลเพราะอะไรนั้นไปชมกันค่ะ
สนามหญ้าสีเขียวผืนใหญ่นี้กับวิวตึกสูงย่านธุรกิจของประเทศ Singapore เคยถูกวางไว้ให้เป็นสถานที่ใช้จัดงานใหญ่ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม เมษายน กับงาน Celebrate สงกรานต์ สองพันสิบสี่ และ H2Omusicfest แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเกิดปัญหาซะแล้วล่ะค่ะ เพราะเพียงแค่ประกาศจัดงานไปไม่ถึง สอง สัปดาห์ เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าระหว่างประเทศทันที สวัสดี Asean บินตรงไป Singapore เพื่อนัดสัมภาษณ์พิเศษพูดคุยกับทีเจชิน หรือลีโอ Event Director และมิสเตอร์จอห์นแทน เจ้าของบริษัท J-Boss Consultant ที่เป็นผู้จัดงานนี้นะคะ ซึ่งพวกเขาก็เปิดใจว่าตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นงานหินของผู้จัดงาน ทั้งที่ความตั้งใจนั้นอยากให้ชาวไทยที่มาทำงานและเรียนอยู่ใน Singapore รวมถึงชาว Singapore ที่ต้องอดทนกับอากาศร้อนมานานหลายเดือน และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ท่องเที่ยวอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว ได้สัมผัสกับความสนุกแบบไทยๆ พร้อมยืนยันหนักแน่นว่าไม่คิดจะก๊อปปี้หรือขโมยวัฒนธรรม ตามที่สื่อไทยหลายสำนักพาดหัว จนทำให้คนไทยเข้าใจผิดค่ะ
Honestly, uh, after a few days of reading, I decided not to follow because the reporting are so... Oh,
Yeah, anybody can report anything,
<laughs> yeah.
right? Yeah.
Yeah.
Yeah. I mean, it's sad to say that we started off with a very good intention of having fun element added on this festival. And when words come up from there saying that we are stealing their culture, Singapore have their so many things, why can steal Thailand? I think it's never our intention to do that. Like I say, we always respect Thailand. I love Thailand. I've been to Thailand many years. I've been to Thailand like some thirty, forty years, and I'm still going there. And I love the people. I have many friends there. So there's no intention of stealing.
When we say tourists, it's not about hijacking.
Yeah.
It's about tourists again.
Already here.
They are in transit here. They wish they can go Thailand, but unfortunately, they have to fly off on Monday or whatnot.
So we are here, they can enjoy, they can see, wow, so this is what you get in Thailand. Why don't I go to Thailand next year?
ด้านชาว Singapore โดยเฉพาะกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติก็ได้ส่งเสียงต่อต้านโครงการนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า Singapore เพิ่งจะเจอกับภาวะแห้งแล้ง และไม่สามารถผลิตน้ำเองได้มากพอ จึงยังต้องซื้อน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียมาใช้ เมื่อเจอศึกหนักสองทางแบบนี้ ผู้จัดงานเขาก็เลยต้องตัดสินใจ ยกเลิกการจัดงานสงกรานต์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันค่ะ เพิ่งจะได้รับการติดต่อจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใน Singapore ที่บอกว่ายินดีจะช่วยเหลือ และส่งการแสดงรำไทยมาร่วมงานด้วย แต่พวกเขาคิดว่าหากไม่มีการสาดน้ำแล้ว ก็เห็นตรงกันว่านี่มันจะไม่ใช่งานสงกรานต์อีกต่อไปค่ะ
Thailand and Singapore are friends. There are so many Thais in Singapore. So many Singaporeans go over to Thailand. And there's no way anyone can steal anything from Thailand, or for that matter, any country's heritage or culture. You can't do that. You see, I want to go to the Khao San Road. I love that one. <laughs>
ได้ฟังความจริงจากปากของผู้จัดกันแบบนี้แล้ว ก็น่าจะทำให้สถานการณ์และความตึงเครียดนั้นเบาบางลง เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของพวกเขานะคะ เพราะได้สูญเสียเงินไปแล้วกว่า หนึ่งแสน เหรียญ Singapore หรือประมาณ สองล้านหกแสน บาทในการเตรียมงานสงกรานต์ในครั้งนี้ ดังนั้นในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ ก็จะเหลือเพียงแค่คอนเสิร์ตกลางแจ้ง ที่จะมีการแสดงจากศิลปินดังระดับโลกที่คอนเฟิร์มเอาไว้แล้ว อย่าง Fareastmovement ศิลปินชั้นนำในเอเชีย และศิลปินไทย ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรัฐภูมิ โฟร์มด เนโกะจัม เฟย์ฟางแก้ว ที่จะมามอบความบันเทิงกันภายใต้ชื่องาน H ทู Omusicfest เท่านั้น และเขาก็ได้ประกาศย้ายสถานที่จัดงานค่ะ จากเดอะปาดัง ไปจัดกันที่เดอะเวฟเฮาส์เซนโตซาแทน ก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดนะคะ เพราะว่าที่เดอะเวฟเฮาส์เนี่ย ผู้ที่เข้าร่วมงานก็จะเปียก เพราะว่าเป็นทะเล รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นเครื่องเล่น ที่คล้ายๆกับการโต้คลื่นนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็ได้เปียกได้ดูคอนเสิร์ตกันสมใจแบบไม่โดนต่อว่าด้วยค่ะ
ใครสนใจนะคะหรือว่ามีธุระจะต้องไป Singapore ในช่วงนั้นมี plan เที่ยว Singapore ในช่วงนั้นอยู่แล้ว ก็สามารถแวะเวียนไปนะคะไปสนุกกับเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะพูดถึงดนตรีแล้วเราไปที่ดนตรีพื้นบ้านกันบ้างดีกว่า พาไปคุยกับนักดนตรีนะคะที่เขาบินตรงมาจากอินโดนีเซียนะคะกับดนตรีที่มีชื่อว่าโกลินตังค่ะ
หลังจากร่วมงานเชียงใหม่เฟสติวัลคณะนักร้องนักดนตรี มาฮวาเมรา จากประเทศอินโดนีเซีย ก็ได้เดินทางมาเปิดการแสดงในงาน The Rhythm of Asean ที่โรงละครวังหน้ากรุงเทพมหานครค่ะ โดยพวกเขานะคะมาพร้อมกับเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าโกลินตัง หน้าตาก็จะละม้ายคล้ายกับไซโลโฟนของฝรั่ง แต่จะทำมาจากไม้ ซึ่งหาได้ง่ายในท้องถิ่นค่ะ จึงมีน้ำหนักเบาและก็ได้เสียงดังกังวานโกลินตังเป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นของเมืองมินาฮาซา เกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งเขานิยมเล่นกันในทุกเทศกาล ตั้งแต่วันชาติ งานแต่งงานไปจนถึงวันเกิดค่ะ
And uh, see, and the instrument is made from uh, local wood, yes, local wood, and the constructor is parallel. Okay.
Which occasion that you guys play play Kulintang for National Day or birthday or what kind of festival?
Many occasion, many occasion. Yeah, just my, my uh, National Day, also wedding day, birthday. It's depend on uh, what's formal. Yes, yeah, okay.
โปโชโปโชคือเพลงท้องถิ่นที่เขาเลือกมาแสดงในวันนี้ค่ะ โดยมีความหมายว่าสนุกสนานรื่นเริงและความสุข ยิ่งมาประกอบกับท่าเต้นแบบฉบับของอินโดนีเซีย ก็ยิ่งคึกคักไปกันใหญ่ วันนี้กระต่ายก็เลยได้มีโอกาสดีนะคะ ลองฝึกเล่นทั้งโกลินตังและเต้นตามจังหวะโปโชโปโชของเขาด้วยค่ะ
Back.
Oh, it look like salsa a little bit, right?
A little bit. Go to the right two, left two, and back two.
Okay, okay, I got it.
Left,
<laughs>
go to the left two, go to the back two,
Oh, it's like square, right?
and two. Brush.
เอ ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะคะเนี่ย แค่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสักหน่อยเท่านั้นค่ะ แต่อีกหนึ่งความท้าทายของงานนี้ก็คือการที่เครื่องดนตรีและนักดนตรีของทั้งสองประเทศ จะต้องมาผสมผสานกัน ฝั่งไทยของเรานะคะ ก็ขอส่งซอเครื่องดนตรีสายที่มีเสียงเฉพาะตัวมาประชันในเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง และยังร่วมแสดงในเพลงโปโชโปโชด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าดนตรีของที่เขามาเนี่ยคือคือถ้า ถ้าเคยเห็นไซโลโฟนของฝรั่งนี่มันก็คือไซโลโฟนนั่นแหละ แต่ไซโลโฟนเนี่ยมันมีทั้งเขาจะใช้ไม้เนื้อแข็ง ลูกจะเล็กกว่านี้แล้วในเวลาเดียวกันอาจจะนอกนอกนอกจากจะไซโลโฟนเขาอาจจะมีแบบเป็นเหล็กเป็นโลหะ ที่ตะวันตกเขาทำอยู่แต่อินโดนีเซียนี่มองมุมเขามองว่าเอ๊ะถ้าเขาเล่นเป็นไม้ซึ่งเป็นวัฒนธรรมซึ่งจริงๆในไม้ใน Southeast Asia เนี่ยเป็นที่ยอมรับไม้เราก็เพาะทั้งนั้นเลยเขาเอาไม้มาไม้ที่ดูเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของไม้ยางอาจจะเป็นไม้ฉำฉาเป็นไม้ที่ผมมองจากเนื้อไม้ไม้เบาๆเลยแล้วก็หาง่ายถึงมีถึงจะมีการ ชำรุดทรุดโทรมมันก็หาง่ายในพื้นที่เข้ามาทำอันนี้ผมมองเนี่ยนี่คือการสร้างงานให้เกิดขึ้นกับชุมชน อันนี้ดีมากซึ่งต่างของเราเนี่ยของเราถ้าเราดูจากผืนระนาดเราเนี่ยเราจะเป็นไม้เนื้อแข็งเราจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะสติ๊กต้องเป็นไม้ที่เพราะจะได้มีเสียงที่แกร่ง ทางด้านอินโดนีเซียเขาส่งไซโลโฟนมาดังนั้นเราก็ต้องมีมีไซโลโฟนก็คือระนาดของไทยเข้าไปประกบแต่เนื่องจากระดับเสียงที่ที่ที่อินโดนีเซียสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นระดับเสียงของตะวันตกคือแบบแบบระนาดไซโลโฟนของตะวันตกแต่ของเราเนี่ยมันเป็นระดับเสียงของไทยแท้ๆเลยหนึ่งเสียงเต็มเราไม่มีครึ่งเสียงเมื่อเป็นดังนั้นปั๊บปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถเล่นกับทางไซโลโฟนของของอินโดนีเซียได้ก็มีการคุยกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อเพื่อเราจะได้ความแน่นแฟ้นของของใน Southeast Asia ด้วยกันในอินโดกับกับไทยด้วยกันก็คิดแล้วว่าจะต้องเอาเครื่องดนตรีที่สามารถจะ เทียบเสียงได้เข้ากันได้เข้ามาเล่นเราก็ถึงได้มองแล้วสิ่งที่เร็วที่สุดก็คือสตริงก็คือเครื่องสายเราได้นำเครื่องสายเข้ามาผสมโดยเอาซอด้วงกับซออู้เข้ามาผสม
การแสดงครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างประเทศเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญมันช่วยให้คนสองชาติ ต่างภาษาต่างที่มา ได้ใช้เวลาร่วมกัน เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก่อเกิดเป็นสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศอีกด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดนตรีที่น่าสนใจ แล้วก็เล่นไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเรียนรู้ดนตรีนะคะของอินโดนีเซียเนี่ยก็สามารถนำโกลินตังนะคะไปเป็นจุดเริ่มต้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะ กลับมาช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วัฒนธรรม การกินการดื่มการเที่ยวนะคะของคนใน Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรกันบ้างค่ะ